ไม่ค่อยครูตอนแรกนี่ก็ได้
ไม้พลอยคือไม้กวดนี่บ่
โดย
เอ้าคือชื่อไม้พลอยให้ครู
เพราะว่าครูอยากรวมเงินกันผู้ละ10,000
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พี่น้องบ่าวเชียงน่ะอยู่บ้านดงหมากแงวพี่น้องเนาะก็คือสิเข้าไปหาน้องภูเงินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวเชียงมามอบ อุปกรณ์การเรียนนะก็เป็นข้าวน้ำซ้ำปลา หลายวันก่อนนะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้พ้อเราเนาะก็คือเราน่ะไปตัดอ้อยก่อนหน้านะพี่น้องบ่เสียงก็เลยมอบทางให้แม่เพิ่นพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้บ่เสียงก็สิเข้าไปหาน้องผู้เงินก็คือ น้องเพิ่นน่ะได้เข้าไปโรงเรียนแล้วหรือยังพี่น้องเนาะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็รอและติดตามรับชมอยู่ ที่มาที่ไปหรือว่าเป็นจังใด ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสพอดีพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็สิได้เข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นอาจสิอยู่บ้านเฮือนซานหรือบ่พี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเนาะอาจจะอยู่ดอกพี่น้องเนาะ จังใดก็โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เสียงสิได้เข้าไปหา น้องผู้เงินพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งและ รับชมนำกันอันใช้อีหล่าเพิ่นบ่อยู่อีกบ่มื้อนี้นะ
บ่อยู่ไปเล่นนะเด็กเครื่องโรงเรียนก็ยังอยู่ยังไปเล่นอยู่ยังบ่ทันได้มา
อ๋อพี่น้องให้มาบ่พ้ออีกแล้วเพิ่นไปทางใดน่ะเอ้ย ไปเล่นอยู่ไสน่ะ
พุ่นแหละเพิ่นไปเล่นทางหลังบ้านพุ่น จักเรือนไผบ่อนเพิ่นอยู่นี่ก็
โอ้ มาก็บ่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้แต่เราไปโรงเรียนแล้วเนาะตอนนี้บ่ ไป
แม่นไปแล้ว
เนาะตั้งแต่เฮามามื้อนั้นเพิ่นบ่เฮามามอบให้แล้วก็ไปเด้อบ่เอ้ย
เจ้า มา ไปเลยประมาณนั้นพุ่นแหละ
อืม
เช้ากินหมี่บางหนึ่งนี่แล้วก็ไปเล่น ยังบ่เห็นมาอยู่ ฮอดเวลาไปเข้าโรงเรียนพุ่นละว่าสิมา
มาแต่โรงเรียนแล้วก็ ไปหากินมีต้มมีแล้วก็ไปหาเล่นเลย
กิน เจ้า
โอ้ดู ไปทางไหนเนาะ ไปหาเล่นอยู่ไสได้นึกว่าไปหาตัดอ้อยอีกนะ
บ่ได้ไปแล้ว
<laughs> โดย เอามีตู้ไปใช้จ้ะ
ไปเยี่ยมคนโช
เยี่ยมคนโซ
เจ้าเพิ่นได้เรือนหลังนั้น
อ๋อเพิ่นตรงข้ามนี่เนาะ
แม่น หมู่มาโชว์ไปเยี่ยม
โดยเอ้ยยังคือเสียงคือเบาแท้บ่สำบายบ่
บ่ได้สบายหลายมื้อแล้วเดะ
อ้าว
เริ่มตั้งแต่พ่อเฒ่านั้นเสียชีวิต ไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นก็ได้สองมื้อสามมื้อ พอดีมื้อที่สี่ก็เพิ่นสิลงเรือน แล้วก็พอดีเจ็บเก้าเมาหัว แล้วก็ลาหมู่บอกหมู่แล้วก็มาเลย มาแล้วก็ให้แพทย์มาซักยาให้
อ๋อแต่เป็นจังมื้อมักจังมื้อแล้วเอื้อย
สามมื้อนี้แหละ
ตั้งแต่มื้อไปงานมานั่นบ่
เจ้า
สามมื้อนี้
สามมื้อนี้
ฉีดยาฉีดหยังแล้วบ่
ซักยาแล้วหัก
ซักยาแล้ว
แต่ยังบ่หาย
อ๋อ เป็นวินบ่หรือว่าเป็นแบบใดอาการ
เจ็บหัว
ปวดหัวปวดหางนี่บ่
แม่นแหละเจ็บหัวแล้วก็ มีไอนำ
อืม
แล้วก็นอนอยู่แหละแบบ
อื ม
มันอยู่บ่ค่อย
หมาก็เห่าพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่ม่วนบ่งันแล้วก็นอนอยู่
อ๋อ
หาก็ยาอาบน้ำนี่
อืม อาการน่ะยังบ่ได้ดีขึ้นเลยบ่แต่ตอนนี้ฮะ
พอแต่บรรเทาซื่อๆ
อืม ปวดกระตนกระโตแล้วนี่เนาะ
แม่นแหละ
โอ้ว่าจังเสียงบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเราบ่สำบายบ่เสียงก็ลืมถามก่อนหน้า
หิวนอน
อืม
อันนี้แล้วว่าปากออกเนี่ยแต่บิดบ่ได้ออกจักนี้ แบบมัน เจ็บในคอนี่ ต้มน้ำอุ่นกินแล้วก็จั่งพอรู้จักว่า กลืนน้ำได้ว่าซั้นซะ
อื
ทีแรกก็กลืนน้ำก็เจ็บ
ม โดยโดย
แบบว่ามันเป็นมาเราเคยเป็นแล้วมัน แบบมันเสริมเข้ามาโลดพยาธิน่ะ หนึ่งแล้วโรคกระเพาะ สองแล้วเจ็บหัว
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซะมื้อนี้น่ะ
กินข้าวก็บ่แซ่บ
แต่ อันฉีดยาน่ะจักเข็มแต่ฉีดยา
สอง
สองเข็มแล้วเป็นยาวิตามินบ่เอ่ย
เป็นยาดีเจ็บนี่แหล้ว
ยาแก้ปวดแก้หยังซี้บ่
ค่ะ แม่น
โอ้ หลังจากมานั่นก็เจ็บมานอนอ่อนแอมาเลยเนาะ
แม่นแหละ เห็นบ่ไอ้เงินข้อยน่ะ
อืมมาก็บ่พ้อเพิ่นอีกเนาะมื้อนี้ก็
ไปนำให้แหน่ไปล่ะ
อืม โดยโดย
อยู่แล้ว
อืม โดยเฮามามื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะเว้ยก็คือมา สิมาถ่ายทำให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่เพิ่นก็
แม่น
ที่มอบเป็นชุดอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ทางมีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา ให้กำลังใจอีหล่าเนี่ยที่ติดตามมาเนี่ยก็ว่าอยากเบิ่ง อีหล่าเพิ่นน่ะไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วนี่ยังเพิ่นว่าเนาะ
ไปแล้วเดี๋ยวนี้นะมื้อเช้ามาก็ไป
อืม โดย
เพลมาแล้วก็มา
อัน
แต่ตอนนี้ยังไปเล่นอยู่ยังบ่เห็นมา หมู่ก็ยังบ่เห็น ก็สิไปเล่นบ่ไกลดอกแถวนี้แหละ
โดย อันว่า ไปโรงงานโรงเรียนก็เจ้าไปส่งแล้วบ่หรือว่าไปนำหมู่
ผากนำครูแล้วเราโทรใส่ โทรนำเพิ่นแล้วเพิ่นว่าปล่อยให้ว่ามาโลดว่ะ คันว่ามันอยากเรียนก็ให้มันเรียนว่ะ
โดย
บ่
เพิ่นมาถามชื่อหยังเอ่ย
ถามชื่อบักม่วงแต่ว่าบ่เป็นบักม่วงเฮานะ
อ๋อบักม่วงเลยบ่
เป็นของเพื่อนแบบว่าเป็นบ้านตรงข้ามผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่ เขาเพิ่นให้ดูแลให้บัดสิให้ขายเราก็ขายบ่ได้
มักม่วงอันกกอันนี้บ่
แม่นแหละ
อันนี้เนาะ
แม่น ของเพิ่นผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่
โดย ซื้อกินส้มเป็นหยังได้หั่นเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเราบ่กล้าขาย
บ่กล้าขายบ่แม่นของเฮา คันว่าเป็นของเฮาเองเฮาก็จั่งเฮ็ดได้
โดย
อันนี้ผู้เจ้าเพิ่นก็ยังอยู่ไกล มีแต่เพิ่นโทรลงมาว่าให้เบิ่งให้แหน่เท่านั้น
แม่นแหละ
เบิ่งก็เบิ่งอีหลีแหละ
<laughs>
ผู้หมู่ผู้รู้จักว่าเออมันใกล้กันแล้วคือสิขายได้หมู่ก็มาถาม
โดย แบบ บ้านเรือนบ่ติดกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยให้เจ้าเบิ่งแยงให้
เบิ่งแยงให้บัดนี้ผู้อยากก็คือแนวนี้แหละให้มาซื้อ
โดย
บ่ขายเดะ มันบ่แม่นของเรา
โดย ใช้อัน ปึ้มเป็นอันนั้นเด้เอื้อย อัน ของอีหล่าเพิ่นเอามาให้พี่น้องเราเบิ่งนำกันอยู่เพิ่นเขียนตัวหนังสืองามอยู่บ่
อุ๊ยเป็นอยู่บ่เนาะ
<laughs> ตัวจริงก็เพิ่นบ่อยู่เนาะคันว่าเราอยู่ก็สิให้เพิ่นเขียนให้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยตายเนาะเรามาทันแน่งใคร จะไปทางไหนเลย คือว่ามาตอนเที่ยงพอดีอยู่นะ
เป็นโตเป็นขาเลยบ่ คือบ่มีฮอดตัวหนังสือ
บ่ได้เขียนซ้ำบ่
ฮะ
เออ
โอ๊ยสิไปลงให้ได้หั้น
เฮ้ยยังบ่ได้เขียนบ่ได้หยังเลยบ่ซะ
เพิ่นถือหัวเดียวน่ะ
ไปชื่อนะบ่ได้เขียนซ้ำจักนี่บ่
ยังบ่ได้เขียนนั่น
เอ้าคือว่างเปล่าเลยนี่บ่มีจักตัวบ่มีหยังเลยอันนี้
จักไปแนวใดบ่จักจั่งว่า
โอ้ยเนาะ ใช่
เห็นแต่หัวเดียวนี่
มีแต่หัวเดียวนี่บ่เอ้ย
แม่นเพิ่นถือเอาหัวเดียว
เราก็บ่ได้เขียนชื่อใช่อันนี้เนาะ
ชื่อ
ชื่อใช่เนาะเดี๋ยวเบิ่งบ่เสียงสิเขียนชื่อนี่ใส่เบิ่งพี่น้องเนาะ เอ้าอันนี้ก็ฮักซ้ำอันนี้ โอ้เขียนบ่ได้ซ้ำบาดนี่ เนาะ เราสิเขียนชื่อไว้ในสมุด ปึ้มชื่อแล้วพี่น้องเลย เสียงก็ สิเขียนซะนี่เนาะเรียนอยู่ห้องหยังวิชาหยังปึ้มเล่มนี่พี่น้องเลย โดย
มีบ่หู คือเขาเอานั่นเบิ่งในถุง
มันมีตัวหมุนอยู่เฮาซื้อมาให้บ่เห็นบ่อยู่ในกล่องนั่นน่ะ อยู่ในกระเป๋าฮะมีบ่ โดยนั่นแหละเอ้ย ไปแต่เช้าเนาะตอนเช้าแล้วก็ กลับมาตอนเที่ยงมากินข้าวอยู่เฮือน
มากินข้าวอยู่เฮือนแล้วก็ไปนี่นะกัดไปหาบางหนึ่ง
ตอนบัดนี้ตอนเย็นเราสิไปอีกอยู่บ่บัดนี้เอ้ย
ไป
กลับไปอีกบ่
กลับไปอีก
โดย
สิอยู่โรงเรียนพุ่นแหละ เอื้อยก็สลำรับไป
โดย
มันไปนะ
อาการก็ยังเป็นงอนๆอ่อนแออยู่เจ้าก็ตอนนี้เนาะ
แม่น
<laughs> พี่น้องเนาะแม่เราก็ป่วย โอ้ย ใช้เบิ่งหาสิเขียนชื่อใช้เบิ่ง
ค่าหืด ค่าหืดค่ายาก็แพง เงินที่บ่าวแบบมอบให้ก็ ชักหืดชักยาแม่นี่แล้ว
เนาะเขียนชื่อเพิ่นพี่น้องก็บ่เสียงก็เขียนบ่ค่อยเก่ง <laughs> นี่แหละพี่น้อง นางผู้เงิน เนาะว่าสิให้ด่าเราเขียนให้
ไปเล่นก็เหิงเลยบ่เห็นมา
ดินเนาะจากยามใดสิมาเนาะเฮาก็คือว่าเฮาก็บ่ได้นัดหมาย
แม่น
บุกเข้ามาเลย
ได้ยินแต่มัน
ลัดมาพี่แหละ
เว้าว่า มื้อวันเสาร์ว่ะอ้ายสิมานั่นว่ะ เราก็บ่เชื่อถือนำมันส่ำใดนะ
เว้าอีกเลย
เว้าอีกแล้ว
เนาะเว้าไปเรื่อยๆนี่
อื้อ
อ้า
บ่เชื่อถือมัน
ย
หลายมีแต่หายมันว่ามันหลาย
<laughs> มาเจอบัดแม่บัดบ่สำบาย สิไปหาหมออีกบ่เอ้ยนี่บัดนี้คันบ่ไข้นะ
คันบ่ไข้ก็สิไปหาหมอ
เจ้าอั่นไปซักยาอยู่ในบ้านนี่บ่ คือเพิ่นมาซักให้อยู่เรือนพี่
อัน นี้นั่นโทรเอาอันนี้น่ะ ให้พี่น้องข้างบ้านนั่นโทรให้แล้วเพิ่นมาซักวานนี้น่ะ ก็บ่ซื่นนั่น
โดย
ซักสองเข็ม คันว่ามันบ่เซาก็สิได้ไปกวดอยู่กับโรงหมอพู้นแหละ
อาการก็ยังแย่ยังอ่อนแออยู่เนาะกินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บ
บ่แซ่บเลย
โดยโดยโดย
กินได้แต่น้ำหั้นแหล้ว ข้าวก็แนมเบิ่ง
บ่ได้เจ็บคอเจ็บหยังนำบ่เอ่ย
บ่
ปวดแต่หัวหางซื่อ
ปวดหัวแล้วก็ เมื่อยนะ
อ๋อร่างกายอ่อนเพลีย
ร่างกาย แม่นแหละ
โดยโดย
แบบท้อแล้วบ่มีไผเลยเนาะบ่มีเอื้อยมีอ้ายบ่มีน้อง บัดเวลาเจ็บเวลาเป็นน่ะ คิดหาผู้ สิพาไปพามาก็บ่มีนะ
อืม
อยากไปหาซักหืดซักยาก็ มีแต่ท่ารอแต่ว่าคันบ่ไข้มีแต่ ไปโรงหมอพู้นแหล้ว
อื
บ่อนมันสุด
ม โดยโดยโดย
หาหืดหายาก็คุมื้อนี้ก็แพง
อืมค่ายาค่าการใช้จ่ายมันแพงช่วงนี้ก็คือว่านะ
แม่น
โดยโดย
จุบข้าวก็20,000โลดได้เอานะ
แม่น อืม อืม
สองเข็มก็40,000
โดยโดย อืม อะ
แบบมันร้อน มันออกร้อนออกรนบัด เย็นก็เย็น บัดร้อนก็ร้อนบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง
อืม โดยโดยโดย
คันมันร้อนมาก็ได้ตักน้ำมาทม เช็ด
อืม ออกร้อนออกหยังเนาะ
แม่น
โดยโดย มาจั่งใดก็ ยันว่าเราก็บ่อยากรบกวนเจ้าเด้อเอื้อยเนาะ โดยว่าสิมาหาอีหล่าเพิ่นมื้อนี้ก็โอ้ยอยู่เนี่ย
บ่เป็นหยัง
เราก็บ่รบกวนนี่เราก็สิขอลาก่อนเด้อซะเด้อ
เออขอบอกขอบใจ
โดย โดยโดยอันเจ้าก็ไปเจ้าก็พักผ่อนก่อนเนาะ
ให้อยู่ดีมี ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โดยโดย โดยโดยโดยพักผ่อนก่อนก็ได้เด้อเอื้อยเด้อ
เจ้า
โดยโดยอันจังหน้ามื้อหน้ามื้อในเราสิเข้ามาหาเพิ่นใหม่เนาะกับเพิ่นอยู่
ให้เจ็บบ่ให้มีมาใกล้
เจ้าเจ้า เรากลับบ้านก็ได้อเสียเอื้อยเด้อ
เจ้า
โดยโดยเราสิเดินทางไปทางใหม่แล้วเนาะไปทาง บ้านอื่นนี่แหละ
อืม
โดยโดยจังใดก็คือเราเว้าน่ะเนาะมื้อหน้ามื้อในที่เราสิเข้ามาหาอีหล่าเพิ่นใหม่
แม่น
ทีนี้ตอนเจ้าก็ เมื่อย อ่อนเพลียร่างกายก็ พักผ่อนก็หลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
เจ้า
โดยโดยอ่ะเนาะ เจ้าเจ้าอายุดีมีแฮงเด้อเด้อ ให้หายเซาไวๆเนาะ
โดย และให้ขอให้สมพรปาก
โดยโดยโดย
ให้เซาไวๆแหน่
โดยโดยเป็นกระสองสามมื้อแล้วเนาะ
แฮ่งบ่มีผู้ คาบผู้ครึ่งอยู่
โดยโดยโดยจั่งใดเราขอตัวลากลับก่อนเด้อเอื้อยเด้อ
เจ้า
โดยโดยสบายดี เจ้าเจ้า พักผ่อนให้หลายเด้อเอื้อยเด้อ ก็โอเคพี่น้องเนาะ กลับมามื้อนี้ก็ บ่เชียงก็ว่าสิมาหาน้องหล้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาแต่โรงเรียนตอนเที่ยง แล้วก็แม่ลาวว่ากินข้าวต้มหมี่ แล้วก็แล่นหาเล่นเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย ซึ่งตอนนี้ก็แม่ลาวก็ป่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ ป่วยตั้งแต่ไปงานภารกิจเนาะ คืองานภารกิจศพทางบ้านใกล้เฮือนเคียงเนี่ยแหละว่านะ สองสามมื้อมาน่ะก็บ่สำบายเลยพี่น้อง เจ็บอ่อนๆ แอดๆ เนาะ โอ้ย น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ๆ เป็นครอบครัวก็ทั้งบ่มีผู้ชายนำแน่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ลาวก็นอนอยู่เฮือนผู้เดียว เดี๋ยวบ่เชียงก็สิได้เดินทางไปก่อนพี่น้องเนาะ พุ้นแหละ เพราะว่ามามื้อนี้ก็บ่เชียงก็มากับมาทีมงานพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวเตียงทอง แล้วก็ทั้งบ่าวจันทร์นำพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจสิถ่ายบ่าวเชียงอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็บ่าวเชียงสิได้ย่างหาบุป่าหรือว่าเฮือนซานเพิ่นไปนี่แหละพี่น้อง ลัดไปตรงนี้นะเนาะ เพราะว่าบ้านทางเขาน้องผู้เงินเพิ่นรถบ่ฮอดพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็ได้เลาะเนี่ยข้ามฮั้วข้ามหยังข้ามเฮือนซานเพิ่นมาพี่น้องเนาะ เป็นหยังเด้ แกงหน่อไม้บ่ โอ้ โดย แกงคนตอนเที่ยงเนาะ โดย โดย ก็เจอแม่ตู้เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินตอนเที่ยงพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเนาะ มาพี่แหละพี่น้อง มาเจอบ่เชียงย่างออกมาแล้วเจออีหล่าอยู่ พี่แหละ เพิ่นมาเล่นแต่นำหมู่เนาะพี่น้อง เอาละ สบายดีอันผม
สบายดี
โดย โอ้ พี่น้องเนาะ ไปละ ไปนั่งอยู่ฮ่มเพิ่นก่อนก็ได้เนาะ
โดย
โดย โดย ไปหม่องเพิ่นก็ได้พุ้น หม่องข้างต้นไม้ฮะ ที่ก็ได้ละ นั่ง มันแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ นั่งข้างรถบ่เตียงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดย โต จะมาแต่เล่นบ่ จะมาแต่ไสเอิ้นล่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ใช่คือว่าไปโรงร่ำโรงเรียนเป็นไดล่ะ
ยังทันได้ฮอดตอนเที่ยง
ฮะ
ว่ายังทันได้ฮอดตอนนั้นไปโรงเรียน
จะมาแต่ตอนเที่ยง เออ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดย
เออ กินได้ยังกินนะ
ได้อันไข่ตัว
ไข่
ไข่เอามาให้แล้วแหละ
โอ้ ไข่ที่อ้ายเอามาให้หั่นบ่
โดย
ยังบ่เบิดบ่ซะ
ยัง
โอ้ ยังหลายอยู่บ่
โดย
เป็นหมี่ได้ซะ ยังอยู่บ่ล่ะ
ยัง ยังสองห่อ
ยังสองห่อ อ๋อ โดย โดย บัดนี้สิว่า สิไปโรงเรียนอีกอยู่บ่ตอนแลง
โดย แต่บ่มีเงินไป
เอ้า ไปโรงเรียนใช้เงินอยู่บ่ซะ
โดย
ใช้แบบใดล่ะ ไปโรงเรียนน่ะ ซื้อแบบใดน่ะ
ซื้อ ຊື້ອັນນັ້ນ ຊື້ໄມ້ພອຍໃຫ້ຄູຕອນແລງນີ້ກໍໄດ້.
ໄມ້ພອຍຄືໄມ້ກວາດນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຄືຊື້ໄມ້ພອຍໃຫ້ຄູ?
ເພາະວ່າຄູຢາກລວມເງິນກັນຜູ້ລະ 10,000 10,000 ຫັ້ນນະ.
ອໍ ລວມເງິນ.
ໂດຍ.
ເກັບເງິນຄົນລະ 10,000 ກີບນີ້ບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ອໍ ແລ້ວເອົາໄປໃຫ້ຄູ.
ໂດຍ. ເຊົ້ານີ້ກໍ 10,000 ແລ້ວຕອນແລງກໍ
ຕອນແລງນີ້ເຮັດຫຍັງລະ?
ຕອນແລງນີ້ກໍກວາດ ຍັງທັນໄດ້ຮອດ ຍັງເຫຼືອ ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດ 50.
ເອົ້າ ຄືວ່າ 50 ຄືຫຍັງລະ?
ລວມເງິນກັນ ຖ້າມັນເປັນສອງໃບແລ້ວກໍລວມກັນກໍເປັນ 20.
ເປັນ 20,000.
20 ຢາກໄດ້ໃບ 20 ສາມໃບແລ້ວກໍ
ໂດຍ
50.
ບັດນີ້ເອົາໄປໃຫ້ຄູອີກບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ເອົາໄປເສັງຄະແນນບໍ່ ຫຼືວ່າແບບໃດ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ຄືເອົາ ເພິ່ນເກັບເງິນເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ. ເຈົ້າໜາວບໍ່? ເຈົ້າຄືກອດເດິກດະ?
ຂັດແຂ້ງ.
ຂັດແຂ້ງໄປໃສ? ເປັນຫຍັງຄືຂັດແຂ້ງ? ແລ່ນບໍ່? ຫຼິ້ນແລ່ນຫຼາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ຫຼິ້ນກັບໝູ່ກັບຫຍັງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ຫຼິ້ນເປັນກັບລີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຫຼິ້ນຫຍັງ?
ຫຼິ້ນກັບໝູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ.
วิ่งแถวนี้เนาะ ໂດຍ. ອັນວ່າແມ່ເຈົ້ານະບໍ່ສະບາຍເນາະ ອ້າຍເຂົ້າໄປເມື່ອກີ້ນີ້. ແລ້ວໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳເປັນຢູ່ບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ໄດ້ຢູ່ເນາະ. ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳໜຶ້ງຫຍັງເປັນຢູ່ ຊ່ອຍແມ່ເຈົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ແມ່ເຈົ້າບໍ່ສະບາຍ ອ້າຍເພິ່ງມາເມື່ອກີ້ນີ້ ເຂົ້າໄປຫາແລ້ວບໍ່ເຫັນເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ອອກມາພໍ້ພໍດີ. ແມ່ເຈົ້າເປັນຈັກມື້ລະ? ຮະ?
ຫ້າມື້.
ເປັນຫ້າມື້ ແມ່ນບໍ່ ຫ້າມື້?
ແມ່ນ. ໄປບຸນແຈກເຂົາເລີຍຖືກ ອັນນັ້ນເລີຍ ເປັນຕອນ ພໍດີເປັນຕອນທ່ຽງເລີຍນະ.
ໄປບຸນແຈກບໍ່ ຫຼືວ່າບຸນຫຍັງ?
ບຸນແຈກ.
ເອົ້າ ແມ່ເຈົ້າຄືວ່າໄປງານກ່ຽວກັບອັນ ງານພາລະກິດສົບ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
ມົ້ວແລ້ວເຈົ້ານີ້. ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ອັນແມ່ເຈົ້າເວົ້າໃຫ້ອ້າຍຟັງໝົດແລ້ວ ແຕ່ວ່າແມ່ເຈົ້າຕອນນີ້ເພິ່ນກໍບໍ່ສະບາຍ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງແມ່ນຳເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຕອນນີ້ກໍໄປຮ່ຳໄປຮຽນສະໝ່ຳສະເໝີຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ດີໃຈບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນນະ?
ໂດຍ.
ຢາກຮຽນຢູ່ ສຸດທ້າຍໄດ້ຮຽນແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ຍ່າງໄປບໍ່? ເຈົ້າຍ່າງໄປແຕ່ຈັກໂມງ? ເຈົ້າຍ່າງໄປໂຮງຮຽນນະ ໄປແຕ່ຈັກໂມງ? ຈຳບໍ່ໄດ້ອີກ. 8 ໂມງນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າ 7 ໂມງ? ໄປ 7 ໂມງເນາະ. ໂດຍ ອັນເຈົ້າຮ້ອງເພງຊາດໄດ້ບໍ່ລະ? ຮະ?
ແຕ່ກໍເຂົ້າບໍ່ເປັນແລ້ວ.
ເອົາ ຮ້ອງເພງຊາດບໍ່ໄດ້ບໍ່ຊະ?
ກໍຫຼິ້ນໂທລະສັບເປັນຢູ່ແລ້ວ.
ເອົາ ເວລາເຂົ້າລວມທຸງລວມຫຍັງ ເຈົ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຮ້ອງເພງຊາດນຳບໍ່? ໂອ້ຍ ຮ້ອງຢູ່ ຈະຮ້ອງບໍ່ໄດ້. ໂດຍ. ເຄົາລົບທຸງຊາດນັ້ນໄດ໋.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ທ່ອງເລກທ່ອງຫຍັງເດ້ສະລະ ພໍໄດ້ນຳຢູ່ບໍ່? ເລກບາງສູດບາງຫຍັງນະ 2 1 2 2 2 4 ຈັ່ງຊີ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຂຽນຊື່ໄດ້ຊະ?
ເປັນແລ້ວ.
ເອີ ຂຽນຊື່ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ນັ້ນ ອ່ານນີ້ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ ອ່ານກະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຫຼັກຖານພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິເອົາປຶ້ມມາໃຫ້ເພິ່ນຂຽນຢູ່. ມື້ນີ້ຍ່າງມານະ ພໍ້ຢູ່ເດີ່ນພີ່ນ້ອງ ເດີ່ນບ້ານເດີ່ນເມືອງນີ້ເນາະ ເພິ່ນມາແຕ່ຫຼິ້ນ. ດີແລ້ວລະ ຕັ້ງໃຈຮຽນນະຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ. ກໍນ້ອງຢາກຂໍອ້າຍວ່າຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ແດ່ ອ້າຍຊິບໍ່ເວົ້າບໍ່?
ຮະ?
ຊື້ໂທລະສັບໃຫ້ແດ່.
ຢາກໄດ້ໂທລະສັບບາດນີ້.
ໂດຍ.
ມັນຊິບໍ່ນັ້ນບໍ່? ເຈົ້າຊິຫຼິ້ນເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ.
ເຈົ້າເຄີຍໃຊ້ແລ້ວບໍ່ໂທລະສັບນະ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າຊິເອົາໄປເຮັດຫຍັງໂທລະສັບນະ?
ຫຼິ້ນເກມ.
ຮະ?
ຫຼິ້ນເກມ.
ບໍ່ ບໍ່ຫຼິ້ນເກມບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ອ້າຍບໍ່ສະໜັບສະໜູນອັນຫຼິ້ນເກມ. ຊິບໍ່ເປັນວຽກເປັນງານອີກ ຊິບໍ່ເປັນຮ່ຳເປັນຮຽນເນາະ. ບໍ່ດີ ບໍ່ດີຫຼ້າເອີຍ. ຢ່າງອື່ນເດ້ ບໍ່ເອົາບໍ່? ບໍ່ ນອກຈາກໂທລະສັບ.
ເງິນ.
ຢາກໄດ້ເງິນ ເອົາໄປຊື້ຫຍັງເງິນນະ?
ຊື້ຂະໜົມ.
ເອີ ໄປຊື້ຂະໜົມ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຢາກໄດ້ໂທລະສັບແຕ່ໄປຫຼິ້ນເກມ. ໂອ້ ອ້າຍບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ສະໜັບສະໜູນ. ດຽວບໍ່ໄປຮ່ຳໄປຮຽນອີກ ຕັ້ງໃຈຮຽນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອີ ຕັ້ງໃຈຮຽນກ່ອນນະເອີຍ. ມີເບິ່ງໂທຕອກໂທທັດໄປກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້
ໂທລະທັດຕາຍແລ້ວ.
ໂທທັດກໍຕາຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ວ່າຊິບອກໃຫ້ໄປ ວ່າຊິບອກໄປຮ່ຳໄປຮຽນທາງອັນນີ້ ບໍ່ໂທທັດບໍ່ຕາຍເສຍ. ເອີ ໂດຍ <laughs> ເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ 12 ປີແລ້ວເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງຊະເນາະ. ຖ້າໄດ້ກໍດີຄືກັນ ແຕ່ໂທລະສັບອ້າຍກໍເວົ້າຫຍອກຊື່ດອກ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ພໍດີກໍສຶກສາໃນ ເບິ່ງໃນຢູທູບອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ຖ້າມີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ວ່າຕາມຍຸກຕາມສະໄໝມັນນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນເຈົ້າເວົ້າກີ້ນີ້ວ່າໄປໂຮງຮຽນນັ້ນ ຂາດອີກ 10 ພັນວ່າເຈົ້າເວົ້ານະ.
ໂດຍ.
ຄືຊິເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນນະ ຄ່າຫຍັງບັດນີ້ 10 ພັນນະ?
ข้าวอีกคนก็ยังบ่ได้ซื้อ
ฮะ?
ยังบ่ได้ซื้อ.
ซื้อหยังລະ?
ຊື້ໄມ້ພອຍ.
ຊື້ໄມ້ພອຍ. ດ້າມລະ 10,000 ບໍ່ ໄມ້ພອຍໄມ້ກວາດນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ຊື້ໄມ້ພອຍໄປໂຮງຮຽນ ເອົາໄປກວາດໄປຫຍັງຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ເຈົ້ານະບໍ່ສະບາຍກໍຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມໄປເບິ່ງແມ່ເຈົ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມາເບິ່ງແຍງເພິ່ນນຳເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າແມ່ເຈົ້າກໍບໍ່ມີໃຜ ແຕ່ຢູ່ກັນ ແມ່ຕູ້ເຈົ້າກໍອາຍຸກໍຫຼາຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຢ່າມົວແຕ່ຫຼິ້ນແຕ່ຫຍັງເນາະ ມາເບິ່ງແມ່ນຳເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຕັກນ້ຳຕັກໃນເພິ່ນໃຊ້ຫຍັງກໍຟັງເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ. ຊິໄປໂຮງຮຽນບໍ່ບັດນີ້ ບ່າຍ 2 ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຢູ່ 1000 ກີບ ຊິເອົາບໍ່?
ເອົາ.
ຮະ? ອ້າຍມີຢູ່ 1000 ກີບເດ້. <laughs> ເປັນຫຍັງອັນຈະມູກນະ ປາກນະ ເປັນຫຍັງຄືເປັນແຜຊັ້ນອັນນະ?
ລົ້ມ.
ຮະ?
ລົ້ມ.
ລົ້ມ. ເປັນຫຍັງຄືລົ້ມ?
ແລ່ນ.
ແລ່ນ ແລ່ນໃຫ້ລົ້ມ. ອ້າຍຊິເອົາເງິນໃຫ້ 10,000 ກີບເດີ ໄປໃຊ້ຈ່າຍທີ່ເຈົ້າເວົ້າກີ້ນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເອົາໄປຊື້ພອຍ ໄປຊື້ໄມ້ກວາດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປໄດ້ ເຮັດໃຫ້ມັນເໝາະ ຈັ່ງໃດກໍໄປຊື້ ແລ້ວກໍໄປເຮັດໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າກໍຊິສຳບາຍ ຢ່າໄປຊື້ຂະໜົມໃດ.
ໂດຍ.
ຈະບີໃດ.
ໂດຍ.
ດຽວອ້າຍ ມື້ໜ້າມື້ໜ້າ ດຽວອ້າຍຊິມາຖາມແມ່ເຈົ້າເດີ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຕົວະນັ້ນ ອ້າຍຊິຖາມເຈົ້າອີກເດີ.
ໂດຍ.
ຢ່າຕົວະໃດ. ໂອເຄເນາະ. ເພາະວ່າກະມາຊິເຂົ້າໄປຫາແມ່ເພິ່ນກະ ແມ່ລາວກໍບໍ່ສະບາຍອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄດ້ 10,000 ກີບ ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດກ່ອນ ເອົານຳເງິນນຳຜູ້ໃຫຍ່ນະ. ອ້າວ
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ນັ້ນນະ ອ້າຍນັ້ນມາບໍ່ພໍ້ເຈົ້າ ມື້ອັນມາມອບເຄື່ອງຂອງໃຫ້ນະ ເລີຍມອບໃຫ້ແມ່ເຈົ້າ ເປັນຊຸດອຸປະກອນການຮຽນເນາະ ທີ່ອ້າຍ ທີ່ເຈົ້ານະມານັ່ງ ທີ່ໄປຂຶ້ນ
ໄປຕັດອ້ອຍ.
ເຈົ້າໄປຕັດອ້ອຍເນາະ. ແມ່ນແລ້ວ ທີ່ແມ່ເຈົ້າບອກຢູ່ມື້ນັ້ນນະ ທີ່ເຈົ້າວ່າຢາກໄດ້ຊຸດນັກຮຽນ ທີ່ໄປຂຶ້ນບ້ານສາວກ້ວຍມື້ນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ມື້ນັ້ນມາກ່ອນອີກວັນໜຶ່ງມາ ອ້າຍກໍມາມອບໃຫ້ເຈົ້າ ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ຢູ່.
ໂດຍ.
ໂອເຄແລ້ວຊະເນາະ ດຽວໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເດີ.
ໂດຍ.
ຍັງຢ່າຫຼິ້ນໄດ໋ ເບິ່ງໄປເບິ່ງລົດເບິ່ງລາແດ່ເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ລົດລາງມັນຫຼາຍ ຜ່ານທາງຖະໜົນໃຫຍ່ນີ້.
ໂດຍ.
ເບິ່ງລົດລາງນຳ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢ່າງສູງແດ່ເນາະ ເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອເຈົ້າຕອນນັ້ນແຫຼະເນາະ ມາແຕ່ບໍ່ເຫັນມື້ນັ້ນນະ.
ຂອບຄຸນເດີ.
ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈ.
ດີໃຈ. ບັດນີ້ຕັ້ງໃຈຮຽນນະບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໄປລະ ໄປ. ສະບາຍດີ ໄປ.
ສະບາຍດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ໄປລະ ໄປບັດນີ້ ໄປ ເມືອເຮືອນເນາະ ໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເດີ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ກາໄຟໃຫ້ລຸງຊ້ຳ.
ໄປ ໄປ. ໂອເຄ ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ມາພໍ້ນະ ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລ່ນໄປຊື້ກາໄຟ มาให้ลุงเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ จั่งใดก็มาพ้อเพิ่นพอดีนะพี่น้อง อยู่ข้างทางเนี่ยเนาะ บ่าวเชียงก็มา ไปเส้นนี้แหละพี่น้อง เข้าไปหาแม่ลาว บัดนี้ลาวบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาพ้อลาวอยู่นี่ ก็เลยนั่งถามอยู่นี่แหละเนาะ ข้างรถบ่าวเตียงนี่แหละพี่น้องเอ้ย แดดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นไปแล้วพี่น้องเนาะ หลายวันก่อนมาบ่าวเชียงก็บ่ได้มาพ้อ มามื้อนี้ก็ได้เจออยู่ข้างเดิ่นข้างหยังได้ เพิ่นมาเล่นกับหมู่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยมาเล่นเตะบานเตะหยังอยู่เนาะ เตะอยู่สวดอยู่พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเชียงสิได้ลาพี่ลาน้องกันไปเบิดสุผู้สุคนแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยเหลือเราก่อนหน้าเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มี สุขกายและสบายใจเนาะ ที่ขาดไปบ่ได้ก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ MC ทุกทุกคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวเชียงก็สิได้ลาไปแล้ว ไว้โอกาสหน้า มื้อหน้ามื้อในนี่บ่าวเชียงสิเข้ามาหาอีหล่าเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สบายดี